สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่โก้แล้วก็แฟนด้วยนะคะ เหมือนเดิมเลยวันนี้เจอพี่หน่อยอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันเคสนี้เนี่ยได้ข่าวว่าไม่มีหนังสือรับรองเงินเดือนด้วยนะคะ ถ้าคุณเป็นลูกค้าที่ไม่มีหนังสือรับรองเหมือนกัน ลองมาฟังดูว่าเคสเนี้ยสามารถจัดไฟแนนซ์ได้จริงหรือเปล่านะคะ เคสนี้พี่โก้เนี่ยทำงานอยู่ที่ไหนคะ
อยู่บางบอนครับ
อยู่บางบอนทำอาชีพอะไรพี่
ไอประกอบล้อรถเข็นครับ
เป็นบริษัทหรือว่าเป็นร้าน
เป็นร้านธรรมดาเนี่ยครับ
ธรรมดาเจ้าของจดบริษัทไหมพี่
ครับ ไม่จดครับ
ไม่ได้จดเป็นหจกไหม ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
และที่สำคัญคือพี่โก้มาเนี่ยมีหนังสือรับรองเงินเดือนมาไหมพี่
ไม่มีครับ
ไม่มีหนังสือรับรองเงินเดือนมาเคสนี้พี่โก้มีเครดิตไหมคะ
ก็
มีเคยเครดิตเคยผ่อนอะไรไหมหรือติดแบล็คลิสต์มีไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยมีเครดิตด้วยเคสนี้นะคะ ลูกค้าไม่มีเครดิต ไม่มีสินเชื่อใด ๆเลย ไม่มีหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ และที่สำคัญมี statement เดินบัญชีไหมพี่
ไม่มีครับ
ไม่มี statement เงินเดินบัญชีด้วยนะคะ เงินเดือนพี่โก้เดือนเท่าไหร่คะ
15,000
ประมาณ15,000ใช่ไหมคะ แต่รับจริงๆเท่าไหร่ เอาความจริง
หมื่นหน่อย
หมื่นหน่อยๆใช่ไหมพี่ แล้วของพี่ผู้หญิงเงินเดือนเท่าไหร่คะ ประมาณ 9,000 เคสนี้นะคะพี่โก้เนี่ยเงินเดือนอยู่ประมาณ 11,000 12,000นะคะ ส่วนพี่ผู้หญิงเนี่ยเงินเดือนอยู่ประมาณ 9,000 ทำงานที่เดียวกันใช่ไหมพี่
ครับ
อยู่มานานหรือยังพี่
10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้วแต่ได้ข่าวมาว่าเถ้าแก่เนี่ยไม่ออกหนังสือรับรองให้หรือว่าออกไม่เป็นพี่
ครับ ออกไม่เป็นครับ
เขาออกไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าต้องออกยังไงถูกไหมแล้วก่อนที่พี่โก้จะมาเจอหน่อยที่นี่เจอพี่แจ๊ดเนี่ยมีไปดูที่ไหนหรือศึกษาที่ไหนมาก่อนไหม
ครับ มีใน YouTube นะครับ
จ้ะ
แล้วก็ตัดสินใจโทรมาหาพี่แจ๊ดครับ
มาเจอพี่แจ๊ดเลยแล้วพี่แจ๊ดแนะนำเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ แนะนำดีครับ
แนะนำดีเลย
ครับ
เรื่องเอกสารเป็นยังไงบ้างพี่ พี่แจ๊ดจัดการให้หมดเลยไหมคะ
ครับ
พี่แจ๊ดเป็นคนจัดการให้หมดเลยใช่ไหมเอ่ย
ครับพี่แจ๊ดหมดเลยครับ
พี่แจ๊ดเป็นคนดูแลและจัดการให้หมดเลยเคสนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยเป็นแค่ลูกจ้างร้านธรรมดาที่ไม่ได้จดทะเบียนบริษัทเถ้าแก่ออกหนังสือรับรองไม่เป็น ไม่มีเครดิตนะคะ แล้วก็ไม่มีเอกสารการเดินบัญชีหรือไม่มี statement เลยนะคะ แต่วันนี้ค่ะพี่โก้เองเนี่ยอยากจะได้รถไว้ใช้งานสักหนึ่งคัน บวกกับว่าศึกษาใน YouTube มา
ครับ
ก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยมาที่นี่ดีกว่า
ครับ
เราน่าจะได้รถใช้ใช่ไหมพี่
ครับ
และที่สำคัญนะคะ ตอนแรกเลยเนี่ยมาถึงเนี่ยพี่แจ๊ดก็ให้ข้อมูลเนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่า
ครับ
ต้องซื้อแบบไหนต้องทำยังไงถึงจะจับไฟแนนซ์ผ่านเพราะถ้าสมมติว่าพี่แจ๊ดไม่ได้แนะนำเนี่ยพี่คิดว่าจะผ่านไหม
ครับ ครับ ไม่ผ่าน
ไม่ผ่านแน่ๆบวกกับเอกสารที่เราเป็นคนดูแลให้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเคสเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ตัวพี่โก้แล้วก็แฟนเองเนี่ยก็ให้ความร่วมมือกับทางเต็นท์เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่แล้วคุณคิดว่าเฮ้ยไม่มีหนังสือรับรองเงินเดือนไม่มี statement ไม่มีเครดิตยังออกรถได้เนี่ยเพราะอะไรทำไมถึงออกได้เหตุผลเพราะตัวพี่โก้แล้วก็แฟนเนี่ยให้ความร่วมมือบวกกับเถ้าแก่ด้วย
ครับ
เถ้าแก่ก็ให้ความร่วมมือเพราะเราอยู่กับเขามานานถูกไหมพี่เถ้าแก่เองก็ให้ความร่วมมือเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะได้รถไว้ใช้งานนะคะอยากจะออกรถง่ายๆแบบนี้นะคะสามารถโทรมาปรึกษาพี่หน่อยได้ก่อนหรือปรึกษาพี่แจ๊ดได้ก่อนเรายินดีที่จะแนะนำให้เอกสารไม่มีคุยกันได้ไหมพี่
ครับ ครับ ได้ครับ
ที่นี่คุยได้ไหม
ครับ
ที่นี่ทำให้ไหม
ทำไมครับ
ทำให้หมดเลยใช่ไหมพี่พี่โก้มีหน้าที่แค่ตอบไฟแนนซ์เท่านั้นเองเดี๋ยวก่อนที่เราจะลาจากกันไปเนี่ยให้พี่โก้กล่าวความประทับใจหน่อยว่ามาซื้อรถที่นี่เนี่ยผิดหวังไหม
มาซื้อรถที่นี่ก็ ไม่ผิดหวังครับพี่แจ๊ดแกดูแลดีครับ
แนะนำตลอดไหมพี่
ครับ
ปรึกษาตลอดโทรหาตลอดมีหายไปไหมไม่ติดต่อเลยมีไหม
ครับ ครับ ไม่มีครับ
โทรหาตลอดเลยใช่ไหมคะและที่พี่โก้กับแฟนยืนอยู่ตรงนี้ค่ะบอกลูกค้าหน่อยว่าพี่เป็นหน้าม้าไหม
ครับ อืมไม่ใช่
เสียตังค์จริงๆใช่ไหมพี่ไม่ได้จ้างมานะ
ครับ ครับ
แล้ววันนี้นะคะลูกค้าเองเนี่ยก็มารับรถสวยๆคันนี้เดี๋ยวฟังยอดผ่อนแล้วจะตกใจนะคะเคสนี้เนี่ยพี่โก้มารับรถ Mazda 3นะคะปี 2009 ผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่พี่โก้
3,600ครับ
3,600 เท่านั้นเองสบายไหมพี่แบบนี้
สบายครับ
สบายเลยตลอดรอดฝั่งแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะทุกเคสนะคะที่เราเอาเข้ามาเนี่ยเราตัวหน่อยเองและพี่แจ๊จะเป็นคนดูความเหมาะสมให้ว่าเคสแบบนี้คุณต้องยอดกู้เท่าไหร่ถึงจะผ่านง่ายยอดกู้เท่าไหร่ที่เกินตัวไปที่โอกาสจัดผ่านจะไม่มีนะคะวันนี้เองตัวพี่โก้แล้วก็แฟนเนี่ยได้มารับรถกับเราส่วนลูกค้าท่านใดที่อยากจะมาหาพี่หน่อยนะคะเต็นท์พี่หน่อยอยู่ถนนกาญจนาภิเษกติดกับสถาบันเนติบัณฑิตตรงไปก็เป็นเดอะมอลล์บางแคถ้ามาไม่ถูกยังไงสามารถโทรหาพี่หน่อยพี่แจ๊ได้เลยสำหรับวันนี้ตัวพี่หน่อยเองแล้วก็ตัวพี่โก้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ